กับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องทุกท่าน และเพื่อนที่รับชมและติดตามกับช่องการศึกษาพระสมเด็จนะครับ อาจจะได้รับชมในช่อง YouTube นะ คลิปนี้ก็มีสมเด็จบางขุนพรหมกูเก่านะครับ ก็เป็นพระจากแฟนๆพระเครื่องทางบ้านนะครับ องค์นี้เป็นพระ ของคนที่อยู่ในกรุงเทพนี่แหละนะครับ เขาอยู่ภาษีเจริญนะครับ เป็นพระบางขุนพรหมกูเก่า นะ นี่เขาได้มาประมาณ สี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็คือเป็นพระที่ผ่านสภาพการลงกรุนะครับ ดูร่องรอยการแตกหักนะ เนี่ยเป็นพระที่ ผมว่าเป็นพระตอนนี้เขาขโมยจากกรุนะฮะ ก็ พูดง่ายๆว่าเร่งรีบนะ จอกกุเอาพระได้ก็โยนใส่คนโยนใส่นะครับ ทับซ้อนกันมานะครับ มันก็เกิดการแตกการหักนะ พิมพ์นี้เป็นแม่พิมพ์วัดระฆังนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่พระประธาน ของวัดระฆัง นะครับ เนี่ยถ้าไม่แตกหักสวยมากนะครับ องค์เนี้ยที่เรียกว่าพระสองคลองสองคลองเนี่ยนะครับ ที่จริงแล้วก็ลงกูบางขุนพรหมก็เป็นบางขุนพรหมนั่นแหละนะครับเบือนแต่ นะแม่พิมพ์เนี่ยบางท่านก็เรียกว่าพระสองคลอง ชัดเจนนะครับเพื่อนดูมาดูคราบตังอิ้วนะครับ ที่ไหลออกมาเป็นไขและดูความแห้ง นะความเก่า เนี่ยคือสภาพพระที่ลงกรุนะครับ เป็นมาตรฐานเลย นะ แต่ว่าพระเนี่ยนะครับ มันก็ แตกหักไปตามสภาพนะครับ แต่พุทธศิลป์เนี่ยนะยังเห็นอยู่นะครับเห็นไหม ตัวตรงองค์พระ นะครับ ถือว่ายังเห็นเต็มองค์ นะครับ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไร นะพระแท้ก็คือพระแท้นะครับ หลักการง่ายๆนะ อาจจะแตกหักไปก็ตามสภาพนะครับ แต่สภาพความเก่าเพื่อดูนะครับ นี่คือดูง่ายมากนะดูง่ายมาก ความแห้งความเก่าการหดตัวยุบตัวนะครับ ลักษณะการงอกของ อ่า คราบน้ำมัน นะครับ เห็นไหมน้ำมันที่กองขึ้นเป็นกระจุกเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็นไข่อย่างเงี้ย นะ สภาพพระเนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่คงที่ไม่เหมือนกับพระที่อยู่นอกกรุนะครับจำไว้เลยนะ หลักกายภาพความแห้งความเก่าเห็นไหม เป็นพระที่ใช้สัดส่วนของปูนสุก นะครับเบื้องเนี่ยก็ใช้ปูนเผาเหมือนกัน แต่เนื้อพระค่อนข้างที่จะแห้งแข็งแกร่งนะครับ มาดูด้านหลัง นะ เนี่ยก็เป็นพระของผู้เฒ่านะฮะ อายุก็จะเจ็ดสิบปีละ เก็บมานานนะครับ ก็ส่งมาให้ทางช่องนะ ผมนำมาโปรโมทให้ในคลิปนี้ นะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ จะเก็บสะสมพระแท้นะองค์เนี้ยคือแท้ดูง่ายเลยนะครับเดือด นะครับ มวลสารก็จัดจ้าน เม็ดแดงต่างๆ เม็ดผงเงินมาเนี่ยเนี่ยนะครับ ก้อนมวลสารนะขาวๆเนี่ย นะครับ ไม่ใช่ก้อนปูนนะ ดูเลย นี่ เม็ดแร่ ดำๆเนี่ยเพื่อนดูนะ นี่นะ เนี่ยสีตังอิ้วขึ้นมาเหลืองฉ่ำนะครับ เห็นไหมแห้ง นะครับพระนี่ไม่ชื้นไม่เปียกนะ จำไว้เลย ถึงจะแก่น้ำมันยังไงนะครับในพระที่ มีอายุเป็นร้อย ห้าสิบปีขึ้นเนี่ย นะครับ ร้อยปีลานก็เป็นไปตามสภาพนะครับเดือนนะ ปีลานมาอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับ เห็นไหมดูร่องรอยการปรินะครับไม่ได้ด้านหลังไม่ได้ปริตรงกันนะครับริ้วรอยเหล่านี้ ดูที่คราบเนี่ยนะ เราจะเห็นคราบ ไขน้ำมันตังอิ้วเนี่ยเพื่อนดูนะ นะครับนี่เป็นคราบน้ำมันนะ ที่ ไหลและงอกออกมาเยอะนะครับ ไหลและงอกออกมาเยอะ ขึ้นมาเป็นไขเลยเพื่อนดูนั่น เห็นไหม นี่คือคราบตังอิ้วนะ ดูเนี่ย สวยนะครับองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระแท้ดูง่ายนะ ความเก่าเนี่ย นะครับมาตรฐานเลย แท้แน่นอน แตกต่างที่ว่าพระเนี่ยนะครับก็มีร่องรอยการ แตกกระเทาะไปนะครับตามสภาพ พระกูเก่านะ องค์นี้นะครับ เจ้าของก็เปิดมาไม่แพงเท่าไหร่นะครับเมื่อนะ ก็อยู่ที่ราคาพอจับต้องได้ นะครับองค์นี้ก็เปิดไว้สามหมื่นนะ นะครับสามหมื่นบาท ถ้า ไม่หักไม่บินเนี่ยนะครับเบื่อนะราคาเนี่ย อาจจะตั้งได้แพงกว่านี้ นะครับแต่พระหักครึ่งนะ พระปลอมพระเซียนดูบางผมหักครึ่งมันยังขายเป็นหลักแสนเลย นะครับ แต่ในช่องนี้ผมบอกแล้วนะถ้ามาเปิดเป็นหลายแสนหลักล้านเนี่ยนะครับนะ ท่านไปขายพวกเซียนดีกว่า นะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ให้คนอื่นเขาเช่าหาได้ด้วย นะครับและเป็นพระแท้ที่สามารถ นะตรวจสอบอายุได้นะครับแบบนี้ นะครับนี่ตรวจสอบอายุได้นะตรวจอายุแคลเซียมได้เลย ทำปลอมไม่ได้นะครับเพื่อนเนื้อแบบนี้ บอกไว้เลยว่าทำปลอมไม่ได้ นะครับ ดูเนื้อเนี่ยแคลไซต์นี่ขึ้นเพียบเลยในเนื้อเนี่ย อันนี้เรามาดูนะความเก่าของเนื้อ ดูที่มวลสารก่อน เห็นไหม มวลสารก็ดีนะครับ เนี่ยคือมวลสารอยู่ในกลุ่มพระวรคัง เห็นไหม บางขุนพรหมเนี่ยก็เป็นพระที่สร้างยุคปลายเหมือนกันนะครับเบื่อนะสร้างยุคปลาย เห็นไหมมวลสารเนี่ยพระวรคังแนะนำไปลงกลุ่บางขุนพรหม นะครับเป็นพระปากกุ เนี่ยดูแคลไซต์ที่งอกเห็นเพื่อนดูนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูผลึกแคลไซต์เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พอเราลดแสงลงหน่อยเพื่อดูนะครับเห็นไหม แคลไซต์ที่งอกอยู่บนเปลือกผิวเนี่ย นะครับ เนี่ยเห็นไหมนี่ นี่เป็นผลึกแคลไซต์ทั้งหมดอ่ะ ซึ่งในพระปลอมนะฮะ ไม่มี กายภาพเหล่านี้นะครับในพระเก๊เนี่ยมันยังไม่เกิดนะบางคนผมไม่ว่าเขาจะทำคราบทำอะไรต่างๆนะครับเยอะ นะพระเก๊พระปลอมเนี่ยเนี่ยดูเนื้อ เห็นไหมดูที่เปลือกผิวเนี่ย ยุบย่นย่อนะครับ ผลึกนี่ขึ้นมานะดูผลึกแคลไซต์นี่งอกที่เปลือกผิวเยอะมาก เนี่ยพอเราลดแสงลงมานะเราจะเห็นเลยนะครับเป็นมากขึ้นมาเป็นผลึกเป็นก้อนเต็มไปหมดเลย นี่คือกายภาพความเก่านะครับเบือด นะ เนื้อผ้าเนี่ยดูภายนอกดูแห้งนะครับแต่ถ้าเราดูด้วยกล้องกำลังขยายนะลงลึกไปในเนื้อนี่นะครับเราจะเห็นความ ฉ่ำความนวล นะครับของเนื้อปูนของตั้งอิ้วเห็นแคลไซต์งอกขึ้นมามันนี่เพียบเลย เห็นไหมนี่เกล็ดผลึกแคลไซต์อย่างนั้นอ่ะ ในพระอย่างเงี้ยไม่ต้องไปดูตำหนินะครับเลื่อนจำเลยนะไม่ต้องไปส่องตำหนินะครับ มันจะหาตำหนิมาจากไหนเนี่ยดูความแห้งของตังอิ้วเนี่ย เห็นไหมลักษณะการงอกระเหยของ น้ำมัน นะแล้วเนื้อปูนนะความแห้งความเก่า เนี่ยนะ เนี่ยดูเนี่ยเห็นไหมนี่งอกขึ้นมาเป็นผลึก นะครับ นี่ห้าสิบเท่านะ ดูก้อนแคลไซต์ เห็นไหม เนี่ยคือก้อนแคลไซต์นะครับที่เราพิจารณาได้ง่ายเพื่อดูนะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยผลึกแคลไซต์ก้อนแคลไซต์ นะครับที่เกิดขึ้นในพระบางพรม ซึ่งผมเห็นในพระของเซียนห้างไม่มีเลยนะครับลักษณะการงอกของแคลไซต์ นะฮะ ตามหลักกายภาพของปูนเปลือกหอย เนี่ยพระแท้มันต้องเกิดแบบนี้ นะครับ เห็นไหมเนี่ย ถ้าดูสีตังอิ้วเนี่ยนะ นี่ผมลดแสงลงมาหน่อยนะครับ ที่จะได้เห็น นะผลึกแคลไซต์ที่ชัดเจน ดูเนื้อเสีย เห็นไหมมันทำปลอมไม่ได้เลยนะครับ นะ เนี่ยเพื่อนๆท่านใดมีแบบนี้นะครับเพื่อนพระบางพรหมภูเก่าเนี่ย ไอ้ที่พวกเซียนตีเก๊เนี่ยผมบอกได้เลยนะครับไอ้พวกเซียนนี่กากนะ นะครับดูไม่เป็น ไปตีพระคนอื่นเขาเก๊มั่วไปหมดนะครับ มันไม่เหมือนพระปูนปลาสเตอร์พระปลอมแม่งของที่พวกมันถืออยู่ นะครับเนี่ยดูเนื้อดิครับเห็นไหม ตังยิ้วนี่เป็นไขเลยเพื่อนดูสิครับเห็นไหมแล้วก็แห้งนะครับ มีความฉ่ำเห็นไหม องค์เนี้ยพระแก่น้ำมัน นะครับเป็นพระที่แก่น้ำมันตังยิ้วด้วย เนี่ยตังยิ้วนะครับพอมันงอกขึ้นมาเคลือบผิวชั้นนอกเนี่ยนะครับเขาก็จะค่อยๆแห้ง นะครับมันก็ระเหยไปตามสภาพและกาลเวลา และในพระแต่ละองค์เนี่ยนะครับมันอ่อนแก่น้ำมันไม่เท่ากันหรอกนะครับเบื่อเข้าใจไหม มีมากมีน้อยในองค์พระในสัดส่วนที่ไม่เท่ากัน องค์ไหนที่มีมากผสมเนื้อนะครับถึงตังยิ้วก็ขึ้นมากนะ หลักการมันเป็นอย่างนี้ในการทำพระเนี่ยนะครับ แล้วดูรอยปลีเห็นไหมดูรอยแห้ง นี่เขาปลีลานมาตอน ที่เขาทำพระมาแล้วแหละอย่างเงี้ยนะฮะ ดูผิวดูเนื้อเห็นไหม เห็นเพื่อนดูดิครับเนื้อนี่แห้งเป็นไขเลย แล้วเม็ดปูนเห็นไหมเพื่อนดูให้ดีนะครับที่ผิวปูนเล็กๆนะฮะก็จะงอกเป็นเม็ดปูนดิบนะครับ ที่ระดับเปลือกผิวอ่ะ นะเราจะเห็นเป็นเม็ดเป็นผลเล็กๆนะฮะเป็นไข่ๆเต็มไปหมดเลย เนี่ยคือพระที่ผ่านสภาพการลงกรุนะครับมาเป็นเวลายาวนาน เห็นไหม มาแตกกรุปีสองพันห้าร้อยนะครับ ทั้งทางวัดเปิดกรุและโดนขโมยในปีเดียวกันนะครับพระที่โดนขโมยไปเยอะที่สุดเนี่ย นะ ก็ในปีสองพันห้าร้อยนี่แหละ ที่ทางวัดบางพรมนะครับตัดสินใจเปิดกรุดีกว่านะครับ เพราะจะได้รู้ว่าพระเหลือเท่าไหร่ เนี่ยดูเนี่ย อ่าเรามาดูที่ไข่ตังอิ้วนะเมื่อกี้เราส่องดูตรงนี้ เห็นเพื่อดูคราบไข่ตังอิ้ว เนี่ยเพื่อดูเนี่ย เห็นไหมเป็นไข่ทั้งนั้นเลยดูเนี่ยเกาะติดอยู่ที่เนื้อเนี่ย เนี่ย แล้วไข่ตังตังไข่เหล่านี้นะครับมีปูนงอกด้วยนะ อย่างที่ปูนงอกขึ้นมาเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับคือปูนนะครับงอกทับซ้อนอยู่กับน้ำมัน เนี่ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมปูนขึ้นมาเป็นก้อนๆนี่คือปูนด้วยนะครับ นะปูนนี่งอกทับซ้อนขึ้นมาด้วย เห็นไหม ที่แตกขึ้นมาเป็นก้อนๆเม็ดๆเนี่ย นะครับมีปูนงอกทับซ้อนอยู่ด้วยนะ ทำไมมันถึงเกิดแบบนี้นะครับ เพราะว่าในกุเนี่ยนะมันมีอุณหภูมิความร้อนที่ไม่คงที่นะครับเพื่อนเข้าใจไหม นะครับในกุเนี่ยมันมีอุณหภูมิความร้อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผ้าเนี่ยมันเจอร้อนเจอชื้นเจอร้อนเจอชื้นอบอยู่เป็นเวลานานอ่ะ นะครับความแห้งมันก็เลยเกิดขึ้นเยอะ ลักษณะการงอกการไหลนะครับออกมาเป็นคราบเป็นไขของปูนหรือน้ำมันตังอิ้วเนี่ย นะมันก็เลยเกิดขึ้นเยอะ เนี่ยดูในจุดนี้เห็นไหม นี่เราจะเห็นเป็นผลึกแคลไซต์เห็นไหมเนี่ยงอกขึ้นมาเป็นกลุ่มเลย นะ เนี่ยคือคราบน้ำมันนะครับเห็นชัดเจนไหมเนี่ยไขน้ำมันตังอิ้วเนี่ย ไอ้ขาวๆนี่นะครับมันเป็นรอยนั่นนะเป็นรอยทิชชู่ นะครับที่ก็ห่อมานะ มันก็เกาะติดอยู่กับเนื้อผ้านี่แหละ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย แกลงแข็งโป๊กนะแห้งเก่า เห็นไหมดูผลึกแคลไซต์เนี่ยงอกขึ้นมาเป็นผลึกเป็นเกล็ดเต็มไปหมด เนี่ยนะ ที่พื้นผิวเนี่ย แล้วดูความแห้งของเนื้อปูน เนี่ยดูส่วนที่กระเทาะไปเพื่อนๆดูชั้น เปลือกผิวเนี่ย เห็นไหม ดูสีดูชั้นเปลือกผิวเนี่ย เนี่ย นะครับ น้ำมันที่มีอยู่เยอะแล้วก็งอก ออกมาเคลือบผิวชั้นนอก เห็นเพื่อนดูนะ นี่ก็คือเป็นปูนเผานะครับเพื่อนนะเป็นพระที่ใช้สัดส่วนของปูนสุกนะครับเนื้อแบบเนี้ยนะครับเป็นพระที่สร้างจากปูนสุก นะ เป็นพระที่สร้างจากปูนเผานะเนี่ยชัดเจนนะครับ บางขุนพรหมเนี่ยก็สร้างจากปูนสุกเหมือนกันนะ เนี่ยดูเนื้อในนะเนี่ยเนื้อส่วนนี้ก็ทอดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นปูนสุกชัดเจน เห็นไหมส่วนที่กร่อนกระเทาะ แน่นแข็งเปรี้ย นะครับ เนี่ยดูการหดตัวของเนื้อปูนเพื่อนดูเนี่ยเห็นไหม ดูเนี่ยหดยุบตัวนะครับแน่นเปรี้ย แข็งโป๊กนะครับ เนี่ยด้านหลังการงอกของชั้นแคลไซต์นะครับก็มีให้เห็นชัดเจน ดูความแห้งดูความเก่าเนี่ยมวลสารนะครับก็ตำรับกับวัดระฆังเลย พระเนี่ยมันจะดูแห้งกว่าเพราะว่าเป็นพระที่ลงกรุนะครับเป็นพระที่ลงกรุ เนี่ยเป็นพระที่ผ่านสภาพการลงกรุนะครับ เนื้อมันก็ดูแห้ง นะมากกว่าพระที่ ไม่ได้ลงกรุนะครับเพื่อนนะ องค์นี้เอาว่าใครนะฮะ เช่าไปขึ้นคอเนี่ยนะครับไม่อายใคร ผมบอกได้เลยนะ ให้ดูเต็มองค์ เพื่อนดูนะ ก็ถือว่าพุทธศิลป์องค์พระนะครับเพื่อนเต็มองค์อยู่นะซุ้มอาจจะหายไปบ้างนะครับแต่องค์พระนี่เต็มองค์นะครับพระเกศนะฐานถืออะไรต่างๆยังอยู่ครบนะ นะครับก็ถือว่ายัง สมบูรณ์สวยงามอยู่นะครับ นะ ถือว่ายังมีความสมบูรณ์อยู่นะตัวตรงองค์พระเนี่ย ซุ้มก็อาจจะ กร่อนหายไปบ้างแล้วนะครับพระเกศไม่หายนะนะหายไปเพราะซุ้ม นะครับ สามหมื่นนะครับเพื่อนท่านใดสนใจนะก็ ราคา ต่อได้แค่พันสองพันนะครับเพื่อนนะ นะ ผมบอกแล้วนะครับถ้าใครจะต่อนะครับต่อได้แค่หลักพันสองพันแค่นั้นนะ นะเขาก็เปิดไม่สูง นะครับ ของเซียนไม่มีอยู่เสี้ยวเดียวยังขายเป็นหลักแสนเลยนะครับ นี่พระนะเต็มองค์อยู่ นะครับ และมวลสารดูดิครับทั้งเม็ดดำเม็ดแดงอะไรต่างๆเพียบเลยนะ เนี่ยเม็ดมวลสารที่เป็นกลุ่มเม็ดผงเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นเม็ดมวลสารนะเมื่อกี้เราดูเม็ดมวลสารเม็ดนี้นะ เนี่ยเพื่อนดูนะครับนี่คือเม็ดมวลสารนะเนี่ยนะครับนี่ไม่ใช่ก้อนปูนนะ อาจจะเป็นเม็ดผงนี่แหละนะที่เขาเรียกเม็ดผงเม็ดผงไม่ใช่ผงพุทธคุณนะครับ ผงพุทธคุณเนี่ยเป็นผงช็อกนะครับเนี่ยอาจที่เรียกว่าเม็ดผงเม็ดผงเนี่ย นะครับเนี่ยเพื่อนดูสิครับมันจะแตกตัวแยกจากเม็ดปูนชัดเจน เนี่ยเม็ดผง นะครับไม่รู้ผงชนิดไหนเหมือนกัน เห็นนะ นี่ขาวๆเนี่ย ผมจะเน้นเฉพาะ มวลสารหลักนะครับก็คือปูนเปลือกหอยนะ เราไม่ได้ เน้นต้องมีเม็ดดำเม็ดแดงมวลสารครบสูตรนะ เพราะคนแต่ละคนที่หยิบที่สร้างที่ปั้นนะครับเขาหยิบมวลสารผสมปั้นกับเนื้อปูนเนี่ยนะครับ มันมีมากน้อยไม่เท่ากันบางองค์ก็อยู่ในเนื้อบางองค์ก็อยู่ที่ผิวเนื้อก็เห็นนะครับอยู่ที่เนื้อชั้นในก็ไม่เห็น นะแต่สิ่งที่เราจะเห็นได้มากที่สุดก็คืออะไรครับก็คือเนื้อผงปูนเปลือกหอยนี่แหละ นะที่เป็นมวลสารหลัก นะครับ อันนี้ที่เราเห็นได้มากที่สุด นะ ดูเต็มวง โอเคนะครับเพื่อนก็ดูให้เป็นตัวอย่างได้นะครับอีกหนึ่งลักษณะนะของพระบางขุนพรหมนะครับเป็นพระวัดระฆังนี่แหละพระปากกุ นะครับที่เรียกว่าพระสองคลอง นะแต่ที่จริงแล้วก็ลงกูบางพรหมขึ้นบางพรหมก็ต้องเป็นพระบางพรหมนั่นแหละนะครับ แต่ใจหลักสำคัญก็คือ สูตรเดียวกับพระวัดระฆังนะครับไม่พิมพ์บางพรม บางไม่พิมพ์ก็มาใช้ของวัดระฆังนะครับ แต่พิมพ์บางพรมเนี่ยนะครับกล่าวกันว่าเป็นแม่พิมพ์ที่ทำขึ้นมาใหม่ นะก็มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง นะครับ นะเพราะว่าพระบางพรหมในชาวบ้านช่วยกันทำนะจึงไม่ปาณีตบรรจงไม่สวยงามเทียบเท่ากับพระวัดระฆัง นะเนี่ยพระพวกนี้สร้างโดยช่างหลวงแล้วนะครับเป็นพิมพ์ยุคปลายนะยุคช่างหลวง นะครับ พระกูบางพรหมเนี่ยก็เป็นพระยุคปลาย นะครับเป็นพระยุคปลายนะ นะครับไม่ได้เป็นพระยุคต้นนะกูบางพรหมเนี่ย เขาสร้างยุคท้ายๆของสมเด็จพุทธจารย์โตแล้ว โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับและท่านใดจะนำไปบูชาต่อนะองค์นี้ก็ถือว่า ยังสมบูรณ์อยู่นะครับทางด้านองค์พระนะ ส่วนซุ้มอะไรก็อาจจะกร่อนบิ่นไปตามสภาพนะครับแต่ก็ยังเป็นพระแท้ที่มีพุทธคุณเต็มร้อยนะครับเบื่อนะพุทธคุณเต็มร้อยนะ นำไปขึ้นคอราตนาหรือเก้าชุดเบญจภคีได้เลยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบสวัสดีครับ